นะครับจัดได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการ ชลประทานนะครับอุทัยธานีเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงาน ประกวดควายนะครับงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่สิบเอ็ดเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าครั้งต่อๆไปนะครับครั้งที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับและก็ตลอดไปนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีและก็ทางเจ้าของสถานที่นะครับผู้อำนวยผู้อำนวยการเขื่อน ผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นะครับเรื่องการประกวดควายนะครับนะสมัยก่อนนั้นนะตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับเราไม่มีการประกวดควายเผือกนะครับเราไม่มีการประกวดควายเผือก หลังจากนั้นนะครับประกวดควายดำมาได้ประมาณสัก ห้าครั้งหกครั้งนะครับท่านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพก็บอกว่าอยากจะมีเวทีให้ควายเผือกได้แจ้งเกิดบ้างนะครับมีเวทีสำหรับควายเผือกบ้างนะครับเพราะควายเผือกก็เป็นควายควายไทยเหมือนกันนะครับก็ได้เริ่มจัดกันมาหลังจากนี้ก็ประมาณสักห้าครั้งนะครับห้าครั้ง การพัฒนาก็ดีไปตามลำดับนะครับและตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ พี่น้องเกษตรกรให้การยอมรับ
เดี๋ยวเปรียบเทียบ สองตัวนะครับอ่ะขยับนิดนึงหรืออ่ะขยับ อ่ะสองตัวนี้มายืนกลางๆนะครับสองตัวยืนกลางๆให้พี่น้องเดาใจนะครับว่าคณะกรรมการจะ ออก เก่งเล็กหรือเก่งใหญ่ครับอ่ะมุมนู้นเลยครับโอเคอ่ะดึงมาคู่กัน นะครับ อ่ะเปรียบเทียบควายสองตัวนะเปรียบเทียบควายสองตัวนะครับ อ่า หมายเลข สามห้าหกนะสามห้าหกก็ ต้องชมเรื่องของการเลี้ยงนะครับการเลี้ยงก็ถือว่าเป็น เจ้าของเลี้ยงมาดีนะครับเลี้ยงมาดีผิวพรรณดีความสมบูรณ์ดีนะครับแนวหลังดีความกว้างความลึกของลำตัวดีนะครับวงเขาก็เปิดดีนะครับหน้าอกเลือกเลยดีนะครับส่วนท้ายส่วนท้ายก็ถือว่าใน ในวันนี้นะครับในสิบตัวผมว่า วันนี้ท้ายก็จะโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับว่ามีความกว้างของสะโพกนะครับมีกล้ามเนื้อย้อยมาซอกขาหลังดีนะครับตำแหน่งการเกาะของโคนหางอยู่ในระดับที่ดีและโคนหางใหญ่ ปิดก้นสนิทนะครับก็อันนี้ถือว่า มีความสมบูรณ์แบบในส่วนของ แม่พันธุ์ควายเผือกนะครับความหนาความลึกดีลำตัวแนวหลังอะไรดีนะครับส่วนหมายเลข หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามนี่ถือเป็นสาวน้อยนะฮะสาวน้อยน่ารักลำตัวกลมกลึง สวยงามนะครับตัวกลมกลึงสวยงามมากแต่ว่าอายุน่าจะขวบเศษๆเนาะประมาณสิบเดือนขวบเศษอายุอย่างน้อยนะครับความกลมกลึงดีนะครับแนวหลังแนวอะไรดีความกลมกลึงดีนะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้โดยรวมแล้ว ก็โครงสร้างก็เห็นในระดับหนึ่งว่า กลมกลึงดีเปรียบเทียบกับตัวอื่นตัวอื่นตัวอายุน้อยบางตัวนะครับอาจจะไม่กลมกลึงเท่านี้ถือว่าเลี้ยงดีหน้าอกทุกอย่างสัดส่วนดีนะครับ มองภาพรวมทั้งสองตัวนะครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับในรุ่นจูเนียร์นะครับ ถ้า เก่งเล็กจะชนะเก่งใหญ่ ต้องเหนือกว่าจริงๆนะครับวันนี้คณะกรรมการให้ หมายเลขสามหกได้แชมป์หมายเลขหนึ่งหกสามได้อันดับที่สองครับ